ไว้รอนะคะ นี่ค่ะ แล้วมากไม่ต้องเย็นจัดนะคะ ความเย็นพอดีพอดีเนาะค่ะ เอามือวัด กี่วันกี่เดือนกี่คืนก็ยังจะเป็นสีสดสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ผักก็จะยุบลงนะคะ เรียบร้อยนะคะ แข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราวัด แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็แข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราวัดรักษานะคะ ความสำคัญอยู่ที่เกลือนั่นนะคะ พี่น้องค่ะ ผักหวานนี่เฮาก็จะได้ไปเก็บมาจาก ป่าดูนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพอประมาณเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยกน้ำเดือดลงมานะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ดูพอน้ำเย็นนะคะ พอผักเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการบรรจุถุงแล้วก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ และนี่เอาไว้รอนะคะ นี่ค่ะ แล้ว นี่ค่ะ ผักก็จะยุบลงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตั้งน้ำเดือดเดือดเนาะพี่น้องนี่ ตั้งน้ำเดือดเดือดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะคะ นี่ค่ะ ผักก็จะยุบลงนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะนำไปใส่ได้เลยนะพี่น้องค่ะวิธีการรักษาผักหวานให้ได้กินนานๆนะคะเนาะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ น้ำเย็นเรามาวัดดูความเย็นนะคะ ก็ความเย็นก็ ไม่ต้องเย็นดูพอน้ำเย็นนะคะ พอผักเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการบรรจุถุงแล้วก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ และนี่ ค่ะ ผักก็จะยุบลงนะคะ เรียบร้อยนะคะ รักษานะคะ ความสำคัญอยู่ที่เกลือนั่นนะคะ พี่น้องค่ะ ผักหวานนี่เฮาก็จะได้ไปเก็บมาจาก ป่าคือที่เราบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะคะผักก็จะยังคงมีสีสดสวยงามจังสีตลอดนะคะ แล้วเราก็ใส่ช่องฟิตไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็แข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราวัดหวาน ไว้กินนานๆเนาะค่ะ ให้มีคงความสดไว้เนาะค่ะ อุปกรณ์เราก็มีนี่เนาะค่ะ เตรียมผักหวานไว้ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ดูพอน้ำเย็นนะคะ พอผักเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการบรรจุถุงแล้วก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ และนี่เราก็โรยเกลือใส่ลงในน้ำแข็งกับน้ำเปล่านะคะ หยิบหนึ่งนะคะ หรือจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่จะเค็มนะคะ การเก็บคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะนำไปใส่ได้เลยนะพี่น้องคะวิธีการรักษาผักหวานให้ได้กินนานๆนะคะอายุหน้าเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้คือผักหวานป่าเนาะค่ะมื้อนี้เก็บได้หลายเนาะค่ะกินบ่เบิดเนาะค่ะก็เลยจะทำการเก็บรักษาไว้คงความสดไว้กินนั้น นี่ค่ะ เทลงไปร้อนๆเลยนะคะ ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วจ้า เราก็ตักทำการตักขึ้นมาเลยนะคะเอาแค่พ่อลวกๆนะคะพี่น้อง แล้วก็มาล็อกน้ำตั้งน้ำเดือดๆเนาะพี่น้องนี่ ตั้งน้ำเดือดๆไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะคะ มากไม่ต้องเย็นจัดนะคะ ความเย็นพอดีพอดีเนาะค่ะ เอามือวัด กี่วันกี่เดือนกี่คืนก็ยังจะเป็นสีสดสวยอย่างนี้นะคะแข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราวัดมากไม่ต้องเย็นจัดนะคะ ความเย็นพอดีพอดีเนาะค่ะ เอามือวัด กี่วันกี่เดือนกี่คืนก็ยังจะเป็นสีสดสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เทลงไปร้อนๆเลยนะคะ ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ ดูพอน้ำเย็นนะคะ พอผักเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการบรรจุถุงแล้วก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ และนี่ดูนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพอประมาณเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยกน้ำเดือดลงมานะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ กี่วันกี่เดือนกี่คืนก็ยังจะเป็นสีสดสวยอย่างนี้นะคะดีค่ะ คลิปนี้ฟ้านาลีผ้าไปทั่วทีป จะผ้ามา ทำ ผักหวานเนาะค่ะ วิธีการเก็บผักรักษานะคะ ความสำคัญอยู่ที่เกลือนั่นนะคะ พี่น้องค่ะ ผักหวานนี่เฮาก็จะได้ไปเก็บมาจาก ป่า แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เนาะพี่น้องขา นี่จ้ะ น้ำเย็นเรามาวัดดูความเย็นนะคะก็ความเย็นก็ ไม่ต้องเย็น แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ดูนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพอประมาณเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็ยกน้ำเดือดลงมานะคะปิดแก๊สก่อนนะคะ ดีค่ะคลิปนี้ฟ้านาลีพาไปทั่วทีป จะพามา ทำ ผักหวานเนาะค่ะวิธีการเก็บผัก แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ดีค่ะคลิปนี้ฟ้านาลีพาไปทั่วทีป จะพามา ทำ ผักหวานเนาะค่ะวิธีการเก็บผัก แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ตั้งน้ำเดือดเดือดเนาะพี่น้องนี่ ตั้งน้ำเดือดเดือดไว้เนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะคะตั้งน้ำเดือดเดือดเนาะพี่น้องนี่ ตั้งน้ำเดือดเดือดไว้เนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะคะดีค่ะคลิปนี้ฟ้านาลีพาไปทั่วทีป จะพามา ทำ ผักหวานเนาะค่ะวิธีการเก็บผักดูนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพอประมาณเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็ยกน้ำเดือดลงมานะคะปิดแก๊สก่อนนะคะ เขาเอื้นว่าลวกเนาะค่ะหรือเรียกจะว่าเรียกลวกก็ได้เนาะค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ คือที่เราบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะคะผักก็จะยังคงมีสีสดสวยงามจังสีตลอดนะคะแล้วเราก็ใส่ช่องฟิตไปเลยนะคะ เขาเอื้นว่าลวกเนาะค่ะหรือเรียกจะว่าเรียกลวกก็ได้เนาะค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ ดูนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพอประมาณเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็ยกน้ำเดือดลงมานะคะปิดแก๊สก่อนนะคะเราก็โรยเกลือใส่ลงในน้ำแข็งกับน้ำเปล่านะคะหยิบหนึ่งนะคะ หรือจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะแต่จะเค็มนะคะ การเก็บเสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องฟิตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ เราก็โรยเกลือใส่ลงในน้ำแข็งกับน้ำเปล่านะคะ หยิบหนึ่งนะคะ หรือจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่จะเค็มนะคะ การเก็บเสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องฟรีซเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ รักษานะคะ ความสำคัญอยู่ที่เกลือนั่นนะคะ พี่น้องค่ะ ผักหวานนี่เราก็จะได้ไปเก็บมาจากป่าแข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราวัดกี่วันกี่เดือนกี่คืน ก็ยังจะเป็นสีสดสวยอย่างนี้นะคะแข็งเย็นๆไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเก็บนะคะ